เป็นจุดที่ ปลูกต้นโพตั้งแต่สมัยวัดโพธารามนะครับ ต้นโพแต่ว่าต้นโพต้นนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าไม่ใช่ต้นแรกนะครับต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 4นะในยุครัชกาลที่ 4 ที่ 5เนี่ยคือโพลกาเนี่ย ทำไมต้องเป็นโพลกา โพลกา ดูมาได้แล้วเดี๋ยวเจอเราเดินไปเรื่อยเจอพระพุทธ เราจะเห็นเข้าห้องน้ำเนี่ย นี่วัดพระรามเก้าเนี่ยพระอาจารย์ว่าอินเตอร์นะเนี่ย อินเตอร์นี่คือ รวมเลยเนี่ยรวม ออยบันเลยวาไรตี้เลย คือเมื่อพระโพธิพุทธคยาเนี่ยถูกผ่านการถูกทำลายถึง4 รอบนะกว่าจะชีวิตรอดมาได้เลย ว่าข้อสุดท้ายเนี่ยคือ ก่อนที่อังกฤษจะไปเจอ เหตุให้ต้นโพที่พุทธคยาที่เป็นต้นจริงเนี่ยนะครับรอดมาได้ทุกครั้งบางครั้งเนี่ย กษัตริย์เนี่ยสั่งให้ทหารเนี่ยไปทุบพระพุทธเมตตาแล้วก็ทำลายต้นโพแต่ว่า ทหารองค์นั้นไปเจอพระพุทธเมตตาเราเคยเห็นรูปพระพุทธเมตตาไหม อาจารย์เจ้าคุณราชท่านน่าจะ พระ present นะ ทหารคนนั้นเนี่ยไปเจอพระพุทธเมตตาแล้วก็ เจอหน้าองค์พระเหมือนเรามองหลวงพ่อพระนอนเมื่อกี้แหละเกิดความศรัทธานะทำไม่ลงก็เลย ไปก่ออิฐบังหรืออะไรมาบังนี่แหละนะในวิหารเนี่ย บอกว่า เขาไม่หายไปแล้วแต่จริงๆในองค์พระเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับจากหลายๆรอบที่ถูกทำลายที่ถูกสั่งให้ทำลายนะ เราก็รอดมาได้ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นยุคพระเจ้าอโศกที่ว่ามีพระโอรสพระธิดา บวชเป็นภิกษุภิกษุณีแล้วก็ไปเผยแผ่ศาสนาที่เกาะศรีลังกาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระธรรมทูต9 สายเนี่ยนะครับ ก็คือพระมหินกับพระสังฆมิตาเนี่ยก็เอาหน่อโพไปด้วยแล้วก็ในยุคปัจจุบันที่มันเริ่มเจริญขึ้นมาก็คือพระมหาเถระเนี่ยพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ชาวศรีลังกา และอินเดียเนี่ยก็คิดว่า ถ้าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถูกทำลายไปเราก็จะไม่มีหน่อที่เป็นเชื้อของต้นจริงก็เลยขยายพันธุ์ไปที่เกาะศรีลังกาเพราะในยุคนั้นพระเถระศรีลังกาต้อง ยอมรับว่ามีบทบาทมากนะครับมีบทบาทมากอย่างเช่นพระอนาคาริกะธรรมปาละเป็นต้น คนที่เรียกร้องให้ คืน โบราณสถานกับชาวพุทธนั่นแหละนะครับนะเป็นชาวศรีลังกานะ ถึงแม้ว่าศรีลังกาก็จะดู เศรษฐกิจไม่ดีเหมือนบ้านเราแต่ว่า วัดปฏิบัติเกี่ยวกับชาวพุทธเขาเข่งมากนะครับสวดมนต์ได้ และนี่ก็คือ หน่อโพที่เอามาจากศรีลังกานะไม่ได้เอามาจากพุทธคยาแต่เรามาจากศรีลังกาเพราะว่าพุทธคยาเนี่ยเอายากแล้ว นะคงไม่มีใครขยายให้ง่ายๆไปตัดเอาก็ไม่ได้ เพราะอินเดียเขามีกฎหมายแล้วก็ยิ่งเป็นสถานที่ศาสนสถานแบบนี้นะ อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นของเราโดย100%นะเรียนครับดังนั้นเราก็เลยอาศัยการ ไปนำหน่อโพที่ จริงๆต้องบอกว่าศรีลังกาเนี่ยชอบมอบให้เป็นของขวัญกับ กษัตริย์บ้าน ในหลวงบ้านเราเพราะว่าเป็นชาวพุทธก็จะเป็นโพลังกาโพลังกาเห็นไหมนี่คือที่มาที่ของโพลังกา ซึ่งโพลังกาที่ว่าก็ ขยายมาจากต้นจริงนะครับแล้วก็โพลังกาก็จะเป็นอย่างนี้เลยต้นจริงก็เป็นแบบนี้ใครที่ไปเนี่ย จะเหมือนจะเลื้อยลงดินอยู่ด้วยเลยนี่คือโพอินเดียโพลังกานะครับแต่ถ้าเป็นโพ อีกประเภทหนึ่งที่เราเห็นอยู่ตามทุ่งนาบ้านเราเนี่ย ใบจะใหญ่กว่านี้ พระอาจารย์รู้สึกนะใบใหญ่กว่านี้มีรูปเหมือนหัวใจมากกว่านี้แล้วก็ ฐานกว้างนะกิ่งก้านสาขาค่อนข้างที่จะ balance กันดีนั่นคือโพ บ้านเรานะโพไทยนะ อันนี้สมัย ปลูกในสมัยรัชกาลที่ 4นะครับโดยสมเด็จพระยุพราชนะสมเด็จรัชกาลที่ 5แล้วตรงนั้นนักเรียนเห็นเก๋งจีนไหมครับเนี่ยที่เป็นหลังคาจีนๆเนี่ย ที่นั่นคือห้องเรียนนะ สมัยก่อนเนี่ย ยุวกษัตริย์นะแล้วก็เชื้อพระวงศ์เนี่ยเนื่องจากว่าวัดโพเป็นวัดใกล้วังนะครับ ก็มาเรียนหนังสือกับใคร กับสมเด็จพระพลรัตน์ที่เป็นเจ้าวาดองค์ที่ 1แล้วก็พระองค์เจ้าวสุกีเป็นเจ้าวาดองค์ที่ 2แล้วก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 7ด้วยนะครับเนี่ย ก็ต้องเรียนตามศาลาแบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงเรียกว่าสวนบกหรือว่าสวนมิสกวันสวนมิสกวันเนี่ยเป็นหนึ่งสวนใน สวรรค์ชั้น สวนมิสกวันเนี่ย เราเรียกสั้นๆว่าสวนบกเพราะว่าฝั่งโน้นเป็นสวนน้ำครับมีสระจระเข้อยู่นะ ตรงกลางตรงนี้
พระอาจารย์ค่ะนิมนต์ค่ะ
การที่เลี้ยงครับ
ท้องนะครับลูกโอเค smart กันมากดีธงมือขวาทับมือซ้ายลูกโอเค
สามเณรมองกล้อง
เก่งมากครับ
ยิ้มเก็บมือยิ้มหนึ่งสองสาม ค้างไว้นะคะค้างไว้หนึ่งสองสาม